สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง เป็นหน่วยงานทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มีภารกิจหลักในการบริหารจัดการศึกษา และส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง โดยการนำของนางสาวปุญญนุช ดวงศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการทั้งหมด สาม ท่าน หนึ่ง นายอภิชัย ทินทัพ สอง นายพัชรพล จาพุลี และ สาม นายการตพงศ์ สุทธิประภา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง และมีผู้อำนวยการกลุ่มจำนวน เก้า ท่าน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มีเขตบริการทางการศึกษาครอบคลุมพื้นที่ สาม อำเภอ ได้แก่ อำเภอแกลง อำเภอวังจันทร์ และอำเภอเขาชะเมา มีโรงเรียนในสังกัด แปดสิบหก โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนขนาดเล็ก สามสิบห้า แห่ง ขนาดกลางและขยายโอกาส สี่สิบหก แห่ง ขนาดใหญ่ สี่ แห่ง และขนาดใหญ่พิเศษ หนึ่ง แห่ง มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หกสิบเอ็ด คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต สอง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ และนโยบายการจัดการศึกษา โดยมีกรอบแนวคิดในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพ การศึกษาที่ยั่งยืน ระยอง Together Model เป็นนวัตกรรมการบริหาร เพื่อสร้างความตระหนักและบรรยากาศการทำงานแบบมีส่วนร่วม สร้างแรงบันดาลใจทางวิชาชีพ เสริมสร้างพลังเชิงบวก แก่ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้แก่ สถานศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน การนำนวัตกรรมการบริหารไปใช้ในการบริหารงานนั้น ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปีที่มีโครงการ กิจกรรม โดยใช้หลักการบริหารงานวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ใช้เป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ภายใต้วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นผู้นำแห่งนวัตกรรมการจัดการศึกษา มุ่งให้สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน สืบสานเอกลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่น สู่วิถีพอเพียง ค่านิยมองค์กร มุ่งผลสัมฤทธิ์ มีจิตบริการ ประสานสัมพันธ์ สร้างสรรค์นวัตกรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จากการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองท้องถิ่น และผู้นำในชุมชนเป็นอย่างดี ส่งผลให้การดำเนินงานด้านต่างๆ สำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต สอง ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตเป็นกำลังสำคัญ ในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบต่อไป